แน่นอน นี่คือรีวิวที่น่าดึงดูดใจของ AH หกสิบสี่ Apache สองพันยี่สิบห้า สำหรับช่อง YouTube AUTO PULSE ของคุณเป็นภาษาไทยและมีความยาวประมาณ ห้าร้อย คำ ขีดขีดขีด รีวิว AH หกสิบสี่ Apache สองพันยี่สิบห้า เทพเจ้าแห่งท้องฟ้าเหนือสนามรบ AUTO PULSE ถ้าพูดถึงเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่น่าเกรงขามที่สุดในโลก ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อ AH หกสิบสี่ Apache และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มันกลับมาอีกครั้งพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่ทำให้มันกลายเป็น เทพเจ้าแห่งท้องฟ้า อย่างแท้จริง ดีไซน์สุดล้ำดุดันทุกมุมมอง AH หกสิบสี่ Apache สองพันยี่สิบห้า ยังคงรูปลักษณ์ดุดันแบบดั้งเดิม แต่เสริมด้วยเทคโนโลยีการพรางตัวใหม่แบบ ไอ อาร์ Suppression และวัสดุน้ำหนักเบาแบบคาร์บอนคอมโพสิต ทำให้มันทั้งเร็วและยากต่อการตรวจจับจากศัตรู มองจากด้านข้างเส้นสายของตัวลำดูเหมือนนักล่าที่พร้อมพุ่งเข้าใส่เป้าหมายทุกเมื่อ เทคโนโลยีภายในสมองอัจฉริยะของนักล่า ในห้องนักบินรุ่น สองพันยี่สิบห้า นี้ได้รับการปรับปรุงด้วยระบบ เอ ไอ Combat Assistant ที่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์แบบเรียลไทม์ พร้อมจอแสดงผลแบบ เอช ยู ดี สามร้อยหกสิบ องศา และระบบสื่อสารไร้สาย Quantum Secure Link ที่ทำให้การสื่อสารระหว่างหน่วยไม่มีดีเลย์หรือถูกรบกวนจากศัตรูอีกต่อไป พลังทำลายไม่มีที่ให้หลบ Apache สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมจรวด Hellfire รุ่นล่าสุด เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ อาร์ เก้า เอ็กซ์ ซึ่งใช้ใบมีดหมุนภายในแทนหัวระเบิด ทำให้สามารถโจมตีได้อย่างแม่นยำโดยไม่ทำลายพื้นที่โดยรอบ นอกจากนี้ยังติดตั้งปืน chain gun สามสิบ มิลลิเมตร รุ่นใหม่ที่ยิงได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ นัดต่อนาทีพร้อมระบบ Auto Tracking ที่สามารถล็อกเป้าและยิงอัตโนมัติ ขีดความสามารถใหม่ล้ำกว่าที่เคย สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือฟีเจอร์ Silent Mode ที่สามารถบินในความเร็วต่ำโดยไม่มีเสียง ช่วยให้เข้าโจมตีแบบลับๆได้แบบไม่รู้ตัวรวมถึงระบบโดรนคู่แฝด Loyal Wingman Drone ที่สามารถบินนำหน้าไปสแกนพื้นที่หรือแม้กระทั่งโจมตีแทนตัว Apache ได้อีกด้วย บทสรุปอากาศยานที่โลกไม่กล้ามองข้าม AH หกสิบสี่ Apache สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์ มันคืออาวุธยุทธศาสตร์ระดับชาติ ที่ผสานพลังการทำลาย ความเร็ว ความแม่นยำ และเทคโนโลยีอัจฉริยะไว้ในหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะอยู่เหนือภูเขากลางทะเลทรายหรือใจกลางเมืองมันสามารถเข้าโจมตีศัตรูได้อย่างรุนแรงและไร้เสียง สำหรับคนรักเทคโนโลยี การทหารหรือแม้แต่สายชื่นชอบความล้ำนี่คือผลงานชิ้นเอกที่คุณไม่ควรพลาด